สวัสดีครับมาวินเชียงกงครับผมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ตอนนี้ผมยังอยู่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ อยู่นะครับ สครับหกล้อขั้นไหน
จังหวะถามได้เลย
อ๋อ นี่ป่ะครับหกล้อขั้นนี้ป่ะ
เนี่ย ไอ้ว่าไปยึดที่ตะกล้อง ไอ้ผมจะบอกแล้ว
เป็นหกล้อ TL นะครับผมเป็นหกล้อ TL ช่วงยาว กระบะ4 เมตร 30นะครับตัวนี้ คอกไม้ รถแกงงัวว่าเหินรถในห้อยเก่า
ครับรถแจ้งเขาผมไม่เฮ็ดพื้นไม่เด้อ
อ๋อปูพื้นเล็กดีเลย ตะกี้ผมใส่งานกับรุ่นนี้แล้วตะกี้ ที่เอาร้อย ตัวนี้เครื่อง85ขึ้นเครื่องร้อย
เครื่องร้อยครับ
ฟ้าดำกับฟ้าขาวครับ
ฟ้าดำครับ
CBC ตัวนี้เป็นเครื่องร้อยแรงฝาดำนะครับ CBC 1เป็น TL นะครับหัวแตงโม ทะเบียนขาด59นะครับผม30
ครับเสาคุยกับได้แล้วล่ะเขาว่า
ป้ายทะเบียน803030
ครับครับ
อันนี้เป็นเฟืองท้ายร้อยแรงเลยนะครับผมน็อตขันล้อ5ตัวแล้วก็น็อตขัน เพลาข้าง6ตัว ท้ายเป็นยางน่าจะ750นะครับ750ขอบ16สภาพยางสวยนะครับผม ยางหลังข้างขวาสวย
เดี๋ยวสองเปลี่ยนไม้เป็นสักสี่เส้น
คัดซีก็สวยเลยโอ้พื้นไม้ตรงเล็กมันเลยตัวนี้ไหม
ตรงเล็กค้างเล็ก ประเทศแข็งเนี่ยพ่ต้องห่วง อันนี้เขาไปซื้อมาตามมาวินนี่เหรอฉากมันน่ะ
ใช่ ซื้อมาตลาดผมป่ะแต่สมัยผมอยู่ข้างในหรือวะเหรอ
แม่แต่สมัยข้างในไปซื้อฉากมาตั้งไม่ได้ซื้อจากมาวินประมาณนี้
แม่นป่ะ
แม่
ซื้อน้ำผมดิป่ะ
แม่น
ตะก้ผมอยู่ข้างในเนาะ
ตอนเลือกรถี แม่นเข้าไปในเราก็เลี้ยวซ้ายเข้าไป
เลี้ยวเข้าไปข้างคลอง บัดนี้ผมต้องไปบ่ต้องเลี้ยวแล้วบัดนี้
ตรงไปที่แยก
ตรงไปสี่แยกไฟแดงหนองแปนพอถอดสี่แยกไฟแดงหนองแปน
ผมซื้อ
เลยไปกิโลนึงสายมือ
มันไม่ลายอยู่สิ
สภาพยางล้อหลังด้านซ้ายก็สวยนะครับ เห็นว่าไปซื้อไม้มาจากร้านเดิมผมนะ <laughs> มาจากร้านมาวินนะครับเป็นพวกเหล็กฉากเป็นไม้หน้าสาม
ไม่ฉากแม่นเบิด ไม่ฉากไม่เสาไม่คาง
เพิ่นเสียให้ไปแก้ไม้บ่
เพิ่นได้ไปแก้ไม่อยู่ในหม้อพุ่นล่ะ อ๋อเพิ่น
แต่ว่าสภาพยางหน้า พอใช้ได้ต้องเป็นยาง700ครับ16คันหน้าก็เป็น TL 100นะครับผม ระบบพวงมาลัยธรรมดานะครับ เครื่องเป็นร้อยแรงฝาดำนะครับ 4BC2
เครื่องเนี่ยว่าต้องห่วง
เครื่องมันทนตัวพวกมัน เครื่องดีป่ะครับลองเปิดอีกที่ดู
ฮะ
เปิดบ้างนะครับผม
เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมมาแล้วมาขันไหน ไปเปิดดู
สตาร์ทได้เลยบ่เนี่ย
ครับสตาร์ทเลยใส่มาแบบนี้ตั้มรถ
โอ้มาแวดบ่มีมาตอนนี้
ผมออกจากไปใส่รถไถ มักมันใส่งานได้ดี
มันดีด้วยแล่นน้ำถนนก็ดี ตะกี้ผมใส่รุ่นนี้แล้วแกเหล็ก
โอ้ยแข็งบ่ต้องห่วงผมมาเฮ็ดแบบ มันนั่นตรงมันหักผมมาเปลี่ยนทั้ง ซื้อเหล็กล่างมาเฮ็ดเลยเด้นี่
ใส่เหล็กไปเที่ยวละ7-8 ตัน9 ตันเนาะ
งาน
ตอนนี้ต้นศาสตร์คือยัง
แล้วบางกระสมมันทนอยู่
ทนอยู่ครับแต่ว่าตอนนี้ผมขายไปตะโดนแล้ว คันเก่ารุ่นแรกผมเลยล่ะรุ่นนี้เลยล่ะ เที่ยวลอยมันเป็นเครื่อง8หาที่แรกมาผมมาว่างเครื่องลอยฟ้าดำใส่ ป้ายจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรานี่เองนะครับผม ความใส่ขอบนี่เรียบร้อย ใส่แบตไว้เดี๋ยวตัวสั่น ง่ายรถขั้นบักไงใส่แบต12แสดงว่าไดชาร์จกับไดสตาร์ทไฟ12อ๋อ ใส่มาแบตหน่วยเดียว
บวกเลยอยู่ทั้งคน
จังว่าไข่สิบ่ได้เอาสร้างมาในน้ำมันเอาวะ
ขั้นนั้นมาเด้ ขันเขาจะมาก่อน
แต่ว่าหันวังผมว่าเนี่ยมันสิบ่หนักใจผมเลยนะ
โอ้ยมันหนักใจครับ คนเคยไปมาหาสู่กันอยู่เนาะ แล้วผมจะบอกถือกันแล้วกันผมบ่ตัวมันต้องหู้ไปยัง ฉากกันเพราะว่าหมอนี่แหละพาไปซื้อ เย้าฉากไปเพื่อนว่า
แม่นหันใครเห็นเล่าใครก็สิจำได้อยู่หันละ
ไหนแล้วมา ก็ผมเนี่ยตลาดได้ผมไปอยู่ประจำ ไปกวนเสื้อรถสีเขาตะกี้ เพราะว่าสิมียังสิไปร้านมาวินนี่แหละเพราะว่า พวกผมนี่สิเรียนรถแบบนี้ก็ไปซื้อของมาใส่ ก็มวยจักกันนะ
ครับ
มวยจักก็กินเขาแล้วก็ไปแล้วว่ะที่นี่ อยู่โรงเรียน แล้วว่าอย่าไปร้านนี้มันบอกยากซื้ออะไรซื้อร้านนั้นยังบอกง่าย
<laughs> เลขคัสซีมันอยู่ข้างไหนข้างพุ่นดีวะ
ทาง
ข้างขวามั้ง
น้ำมันครับ
ฮะ
ทางน้ำมัน จำว่าผีได้ว่าทางน้ำมัน
ข้างทางนี้บ่
ผมมึง
ซื้อเป็นซื้อผู้ใด
ชื่อผม
บ่
ครับเดี๋ยวให้มันเบิ่งกติครับพี่ดิเดี๋ยว ว่ามัน อยู่ข้างหลังพี่ดิมันแม่นบ่
แม่นว่าสิบ่อยู่พี่บ่
มันโอ้มันอยู่รถบัสคันผมขายไปนะมันอยู่ข้างทางน้ำมันเนาะ ต้องเบิ่งอยู่คู่มือ
นี่นะประมาณนี้แหละครับนี่ลองรูปเบิ่งรถช่วงนี้รูปเบิ่งรถช่วง
ไม่เห็นหูหรอกครับมันมีกัน
เอาลองสตาร์ทเลยครับ
ไม่เห็นหูเลย
เอาน้ำมาเติมก่อนน้ำมาเติมก่อนได้เอาน้ำมาจากถังนะ น้ำมันบ่มี
ตามเต้นขวดนี่น่าจะเลยครับ ถ้าว่าเรื่องทนนี่ แก้ของ
ทนครับเครื่อง CBC มันทน
โอ้ยใส่เขาเต็มๆไปเลย8 ตัน
มีไหมคำบ่
เดี๋ยวผมหามา เลี้ยวเป็นเงินนะ ทางเธอไปพ่อหน้าทุ่งยังไงนี่ ไม่เจ้ากระเทินยัด8 ตันกว่า โอ้ขึ้นหม้อได้วะเนาะวะ ไม่ เป็นเก้าของ เราดีเลย ย่อยขึ้นมันมีปัญหานะ
ครับย่างไปตะข้างล่างครับ
อย่างนี้เดี๋ยวถึงบน
ได้
นี่หาคนจ้ะ
หัวน็อต ไม่มาลืมบ่
ในภาษา
ง่ายเนาะโอ้ได้12อีหลีวะ ส่วนมาก ไม่ค่อยเห็นเลยใส่ได้12เลยนี่ต้องมาแพทย์2ด้วยมาเลย
ไม่จะไป24แล้วดิ
แม่น เขาว่ามันหมุนซ่าได้12แต่ว่าบังเอิญตัวนี้ใดตัวนี้ก็หมุนเร็วแต่ว่า
พออยากเปลี่ยนจักเกิด โอ้เสียงนี่ประมาณ เรื่องอะไรด้วย ผมนี่กูมัดใส่งานบัวถือจริงว่ะแต่ลงไปแกใหม่อยู่ข้าง
แม่นอยู่ ครับเร่งนะครับ
เรียกมันมา
เร่ง เร่ง ตามปกติครับ เอาจักบาทนะ <laughs> พอแข็งวะ เร่งครับ เร่ง เบาครับ โอเคครับไม่มีไอครับ
ตัวที่เขาจังนั้นว่าใจนั่นเกิน แต่มันมีไอ้มันย้อนวะ
เร่งจักรอบนะ เร่ง เร่ง โอเคครับปิดไปเลยครับ ดับนะ โอเคครับน้ำปกติเครื่องดีไม่มีไอนะครับ สภาพยางหลังสวยยางหน้าพอใช้ได้นะครับ
กระบะเดี๋ยว กันนี่แกไปย้อนประเทศหมดมันเป็นยังกระบะมัน
เบรกอยู่วะเนี่ย
อยู่ครับ
ลองโชว์นะเอาต่อเจ้าขึ้นไปเดินหน้าถอยหลังกันนะครับเดี๋ยวจะให้เดินหน้าถอยหลังดูนะครับผม โอเค ขับได้เลยนะครับขับได้เบรกชึกเลย ครับผม โอเค ครับเดี๋ยวผมจะไปคุยราคากับเจ้าของรถนะครับแล้วก็สรุปท้ายคลิปให้นะครับว่าจะตกลงราคากันได้หรือเปล่านะครับผม อันนี้เป็นเลขตัวถัง 0305602 นะครับอันนี้ ยี่ห้อ isuzu นะครับผม เลขเครื่องยนต์ 163653 นะครับ สรุปนะครับราคาตกลงกันได้นะครับสำหรับ TL100 คันนี้นะครับผม TL100 ทั้งคันนะครับรถพร้อมใช้งานนะครับเครื่องดี คัสซีสวยนะครับยางหลังสวยมากเลยยางหน้าพอใช้ได้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจรถไปใช้งานก็โทรมาสอบถามผมได้นะครับ ขายในราคาไม่แพงนะครับผมไม่แพงไม่แพง ลูกค้าท่านใดสนใจจริงๆนะครับผมรบกวนโทรมาสอบถามราคาผมได้นะครับผมจะไม่บอกในคลิปนะครับผมเพราะว่ามันเป็นหอกสองคมจริงๆนะครับผมถ้าผมบอกราคาขายไปแล้วเวลาผมซื้อผมหาซื้อยากนะครับ <laughs> ก็ขอความอนุเคราะห์ด้วยนะครับ เห็นคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะทำไมไม่บอกราคาในคลิป เบยบอกราคาหน่อย ผมต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะครับผม ไม่ขอบอกราคาในคลิปนะครับ คันไหนบอกได้ผมก็จะบอกนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจจริงๆอยากได้จริงๆโทรมาหาผมเลยครับตามเบอร์โทรศัพท์หรือแอดไลน์เข้ามา ได้นะครับผมก็จะแจ้งราคา ให้นะครับผมถ้าแอดไลน์หรือว่าโทรมาหากัน ไม่ยากครับผม สรุปว่า TL และ isuzu คันนี้เครื่องดีคัดสีสวยยางสวยช่วงล่างสวยนะครับเจอกันที่ร้านมาวินเชียงกงอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ